สวัสดีสายฟรี โอ พี เอ็ม เซิร์ฟหกหกวันนี้ผมดูช่องพี่ตลอดเลยช่วงนี้พัฒนาครับ มีปกคลิปแล้ว โอ้ยอุ้ยขอบคุณครับ คนนี้มีกาโร่ชอบอะตอมิกมากๆชอบอะตอมิกมากๆบอกให้เขาใส่ของเลือดเขาใส่ของเลือดจริงๆด้วยโอ้โห เชื่อฟังซะด้วยเนี่ยอ๋อไปเชียร์ผมทำไมเนี่ย เราจะมารีวิว วันที่เท่าไหร่วะ กูลืมละ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
โอ้ยไอดียังไม่พัฒนาไปไหนเลย เรื่อยๆเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆอันนี้เราจะมารีวิวโกคิสึ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ทักษะ ยังไม่ได้เลย ต้องไปฟาร์มทักษะเพิ่มปีศาจปีศาจซื้อกี่บาทดีวะ จะฟาร์มทักษะโกคิสึนะครับ ตอนนี้แล้วกัน ซื้อมาหนึ่งร้อยดีเหรอโกคิสึไป ได้สักอันเนี่ย ได้แผ่นทักษะแล้วก็มีถุงปีศาจโอเคปลดล็อกแล้ว เพิ่ม เอช พี ตัวเองสองพันแล้วก็เพิ่ม เพิ่มพลังโจมตีตัวเอง โอเค ทักษะเพิ่มแค่นี้ละ แล้วก็หมด อะไรเนี่ย กาโร่ก็ยังมีไม่เป็นแนวเนี่ยสงสัยต้องไปฟาร์มกาโร่เพิ่มละโอเค
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかった。
ทีมเราไม่ค่อยเน้นทักษะเลยครับ โอ้โห อันนี้ก็หมดละ เราจะดองเพชรไว้เพื่อซื้อตัวดำวันที่สิบห้าครับ ดวงมา ตอนนี้เพชรเราก็เหลือมีมีมีแค่แปดร้อยผมฟาร์มไว้ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ อันนี้ควรซื้อไหมพันถามเอาจริงๆถ้าเซิร์ฟใหม่ไป เราต้องกดทุกวันนะครับ ตอนนี้ช็อกโกแลตเนี่ย แล้วก็เนี่ย ใช้เยอะมากๆเลย ส่วนใน ร้านค้าเราจะซื้อแค่ ตั๋ว สุ่มการ์ดอัพดาวนะครับ ก็เนี่ย ถ้าใครอยากเล่นแบบฮีโร่ เอส อาร์ ก็เนี่ย ชิ้นส่วนฮีโร่ เพื่อไปอัพสามดาวสองดาวก็ว่าไป แต่ผมจะซื้อเป็นตัวนี้ ขาดมากเลย โอ้โห ซื้อเป็น นี่ จบดี นี้ ไม่ไม่พอ ไม่พออันนี้ไม่พอแน่นอน อันนี้ราชาไทยเด็ก ซื้อมา ส่วนนี้เราจะซื้อเป็นนี่เพื่ออัพตัว เอส อาร์ ทำอัพเลเวล ของดองตอนนี้เราก็มีตัวอาวุธแล้วก็ตัวดำสี่ใบที่เหลืออยู่ ตอนนั้นมันเหลือประมาณยี่สิบใบผมไปสุ่มหมดแล้ว ไม่น่าสุ่มเลย วางแผนเราจะเอา เกียโรเกียโรนะครับไม่รู้จะทันไหม ถ้าไม่ทันผมก็จะเป็น return นะ รอเกียโรเกียโร return ก็พอ โอเคกิจกรรมมาใหม่วันนี้ก็จะเป็น เดินเก็บของใช้ลูกเต๋าลูกเต๋านี่ก็ใช้เพชรซื้อได้นะ หรือจะเป็น แลกชิ้นส่วนต่างๆนะครับ จะเป็นชิ้นส่วน ฮีโร่ ยู อาร์ แล้วก็อุปกรณ์ดัดแปลง ของแดงอะไรก็ อันนี้จะเป็น รูนมั้ง เออรูน เนี่ยผมแนะนำตอนนี้นะครับ เนี่ยเนี่ย เพื่อไปอัพทำดาวม่วง ตอนนี้สำคัญมากๆเลยต้องใช้เยอะมาก โอเค ทีมเราก็ขาดแค่ทักษะ โกเคสึเราก็จะมีประมาณสี่ดาวแล้ว ตอนนี้เขาปั้นผมปั้นพิเศษอีก โอ้โห รออีกนานเลยห้าดาวอะ
この俺にでかい態度さえ
โซนิกก็สี่ดาวแล้ว แต่ว่าก็รออีกนานเนี่ยเพราะว่าไม่มีเศษเลย ส่วนอัศวินใส่มาเป็นคอเฉยๆ เนี่ยก็จะเป็น เอช พี การ์ดอัพดาว เอช พี เอช พี ได้เมดโบนัสนะ เอามาทำไมเนี่ย เอช พี เอช พี ไม่มี เอช พี ใส่ตัวนี้ไปก่อน ประมาณนี้ทัศมากิก็มาแทน วัคซีนแมน พี่อัพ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  speed ได้ปะ โอ้โห ได้ออฟป้องกันอะ โคตรเกลือเลย ซอมบี้แมน ตอนนี้สำคัญมากๆเลยในการตีบอส แล้วก็ยืนหน้าเป็นโตแบบว่าตายเกิด แปลว่าตั้งแถวแก้อัศวินกับด้วงอะตอนนี้สุดยอดเลย โคตรมีประโยชน์เลย โคตร โคตรแบกเลย เดี๋ยวผมจะเอาลอง ลอง ตั้งทีมแบบว่าสู้กับด้วงดู เดี๋ยว นี่เอากาโร่ไว้หลังแล้วก็เอาซอมบี้แมนอะยืนยืนตรงหน้าเลยกับโคคิเสือเนี่ย ยังไงยังไงก็ต้องต่อยซอมบี้เอ้ยเดี๋ยว ยังไงก็ต้องต่อยซอมบี้แมนก่อน เนี่ย อ่ายืนตัวนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเด่นๆเลย เนี่ยผมจะลอง พี พี ดูนะครับ เนี่ย ไหนวะไหนวะนี่ไงด้วงด้วง ถ้ามันยืนยืนไหวรับตีนได้นะกาโร่ แล้วจังหวะนี้เปิดมาก่อนกาโร่ของเราเปิดก่อนครับจังหวะนี้ว่าไงครับจังหวะนี้มองหน้ากันแล้วไงกระบองเหล็กกระบองเหล็กก็ไม่รอดโซนิกจังหวะนี้โอ้โหกระบองเหล็กดอยไปแล้ว แล้วกาโร่ต่อยไปจังหวะนี้ประมาณกี่ล้าน damage ห้าสิบล้านปะหกสิบสี่ล้าน damage แล้วดวง ดวงซัดซอมบี้แมนนี่ไงเห็นไหมครับประโยชน์ของซอมบี้แมนก็ไม่ตายครับเดี๋ยวก็เกิดมาใหม่แล้วดวงก็ตายไปแล้วครับจังหวะนี้ซอมบี้แมนสะท้อนไปแล้วจังหวะนี้กาโร่ปล่อยหมัดไปที่โอ้โห ไม่ก็ หนึ่งร้อยล้านเลยตายไปหมดเลยแล้วอีการะเบิดแล้วจังหวะนี้ดวงเข้าไปซัดหน้าของกาโร่เต็มหน้า smash หน้าแล้วเขาจังหวะนี้แล้วก็ smash อีกครับจังหวะนี้สะท้อนไป smash เข้าไป smash โอ้โหไม่เป็นไรครับสะท้อนไปอีกแล้ว แล้วเกิดมาก็จะปั่นปั่นปั่นแล้วก็โดนสะท้อนไปอีกหนึ่งตัวโคตรแบกเลยจังหวะนี้แล้วซอมบี้แมนผมน่าจะง่วงนอนแล้วครับจังหวะนี้แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อซอมบี้แมนมายิงแสกหน้าเข้าไปด้วงนะครับตอนนี้ตอนนี้โอ้โหกาโร่ของผมก็โจมตีไปอีกครับตอนนี้จะโดนสะท้อนจากกาโร่ของฝ่ายตรงข้ามไหมน่าจะโดนสะท้อนแบบอย่างรุนแรงเข้าไปตอนนี้เดี๋ยวแต่ว่าจีนอสก็ตายไปแล้วครับเหลือแค่กระบองเลยนี่ไงครับประโยชน์ของซอมบี้แมนที่ผมว่ายืนแบบยืนโง่ๆให้ด้วงต่อยครับ นี่ครับ แล้วก็จะ กาโร่ก็ฟาดไปอีกแล้วจังหวะนี้ก็โดนสะท้อนไปอีกครับจังหวะนี้ น่าจะไม่ยอมกันนะครับจังหวะนี้เราดวง smash มาอีกครับแล้วก็โดนสะท้อนไปอีกครับเพราะว่ากาโร่มันยืนได้หก turn เพราะว่า เหมือนเมลซากาเลย แล้วจังหวะนี้โอ้โหปั่น โอ้โห เหมือนไม่ได้ตีเลยกระบองเหล็กตายไปอีกแล้ว เอามาทำไมเนี่ยแล้วจังหวะนี้ยิงแสกหน้าไปแล้วซอมบี้แมนจังหวะนี้ก็ยืนค้ำไว้ให้ด้วงต่อยแล้วผมได้ต่อยก่อนจังหวะนี้ปึ๊บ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 ด้วงเขาก็น่าจะตายแล้วก็เกิดมาแล้วก็มาแก้แค้น แก้แค้นที่ซอมบี้แมนไงเห็นไหม กาโร่ของเราก็จะไม่ได้โดนต่อยไงเอาซอมบี้แมนตัวไก่กามามายืนให้ด้วงต่อยแล้วซอมบี้แมนก็ตายไปอีกแล้วกาโร่ก็โดน โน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 ไปที่โอ้โห แรงจัด แล้วก็ต่อยมาที่กาโร่อีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ด้วงก็ซัดนัวก็จังหวะนี้แล้วก็โดนสะท้อนไปแล้วก็ด้วงก็ไม่ยอมก็ซัดนัวไปอีกครับจังหวะนี้โดนสะท้อนไปอีกไหมโอ้โหโดนสะท้อนไปอีกแล้วจังหวะนี้ว่าไงเกิดมาอีกก็จะต่อยไหมปั่นมาจังหวะนี้สะท้อนไปจังหวะนี้ซอมบี้แมนเกิดมาแล้วก็ยิงแสกหน้าแล้วก็ฮิวเลือดมานิดหน่อยแล้วก็ฮิวมาทำเหี้ยอะไรไม่รู้แล้วจังหวะนี้ก็ด้วงก็มา กาโร่ของเราก็ได้เปิดก่อนอีกแล้ว แสกหน้าเข้าไปอีกแล้วจังหวะนี้ซอมบี้แมนเราก็ยืนให้ด้วงต่อยอีกไหมนี่ไงครับประโยชน์ของซอมบี้แมนก็มีประมาณนี้แหละครับที่เหลือไม่มีอะไรหรอกครับไม่ต้องควรหามาสุ่มนะครับจังหวะนี้แล้วอย่างนี้จังหวะนี้สะท้อนไปกาโร่กาโร่ปะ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 ผมไม่ได้พักเลยจังหวะนี้ เราสะท้อนไปจังหวะนี้กาโลก็เราก็สวนคืนไม่ได้จังหวะนี้เพราะว่า มันเป็นรอบของเขาจังหวะนี้ก็โดนไปอีกแล้ว smash อีกแล้วก็สะท้อนไปอีกโดน smash ไปอีกแล้วก็สะท้อนไปอีกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยแล้วก็โดนสะท้อนตายอีกแล้วตอนนี้ด้วงน่าจะเกิด อีกแล้วแล้วโดนกระดูกหักในจังหวะนี้กาโลก็หวานเจี๊ยบดีครับจังหวะนี้หมัดสายน้ำทลายหินตะปูสิบดอกรวดโอ้โหไปครับจังหวะนี้แสกหน้าไปด้วงน่าจะตายครับยังไม่ตายครับดวงว่าแกขอแก้แค้นกับซอมบี้แมนก่อนซอมบี้แมนเกลียดแก้แค้นก็แก้ไปเดี๋ยวกูตายแล้วจังหวะนี้โดนสะท้อนจากอะไรไม่รู้ ไม่น่าจะโดนน่าจะหมดรอบการตายแต่เกิดของด้วงหมด meta ของด้วงแล้วจังหวะนี้แล้วก็ meta ของกาโลกำลังจะมาจังหวะนี้แล้วกาโลก็ต่อยไปจังหวะนี้ smash ไปอีกโอ้โห ดุเดือดจริงๆแล้วกาโลของเขาก็ยังไม่ตายก็ยื้อไปอีกรอบสุดท้ายหรือเปล่าไปเนี่ยก็ยื้อ smash ไปอีกโอ้โหก็ไม่ตายอีกแล้วกาโลก็ smash ไปอีกจังหวะนี้ ทำไมมันเบาจังเลยวะผมน่าจะไปปั้นกาโลแล้วเดือนหน้า โคตรเบาเลยแล้วโกเคสึผม damage แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยโอ้โห นี่คือประโยชน์ของซอมบี้แมนนะครับ แต่คนไม่รู้ ที่จริงกาโลเราก็ยื้อได้อยู่ ก็มารีวิว ไอ ดี วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวค่อยมารีวิวมาเล่นใหม่ ที่ผมเสียดายจริงๆก่อนจบคลิปเลยนะเนี่ย ราชาผมยังไม่เกิดเลยครับ เมื่อไหร่ราชาผมจะเกิดสักทีครับ กางเกงในสีแดงผมรอดูอยู่นะเว้ยเออไม่ใช่ละ นี่ครับ ขาดแค่นี่แล้วก็ลูกแก้ว ซึ่งเราต้องรอจาก ตู้ตัวม่วงอย่างเดียวเลยไหนๆๆการันตีก็แปดสิบใบ อ่ะไปไหนละ กันรีเดอร์นี่นี่นี่ ผมได้เลือกลูกแก้วราชาทะเลเรียกไว้ละรอเกิดอยู่ ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับส่วนผมขอไปปั้นกาโลดีกว่ากาโลโคตรเบาเกินตอนนี้เซิร์ฟของหกขอสวัสดีครับบ๊ายบาย